เรื่องเกี่ยวกับวัดป่าธรรมาภิรมย์ที่จังหวัดลำพูน
ครับ สวัสดีครับ
เรามีข้อมูลเกี่ยวกับประวัติความเป็นมา แล้วก็มีข้อสันนิษฐานต่างๆ ด้วยนะคะ วันนี้เราจะมาลองทำความเข้าใจกันค่ะ ทั้งที่มาความหมายของชื่อแล้วก็บทบาทของวัดนี้กัน เริ่มกันที่ชื่อเลยดีกว่านะคะ ชื่อธรรมาภิรมย์เนี่ยฟังแล้วรู้สึกดีจังเลยค่ะคำว่าความยินดีในธรรม มันมีความหมายเฉพาะเจาะจงหรือว่าลึกซึ้งยังไงบ้างคะในบริบทของวัดนี้
ครับ ชื่อนี้จริง ๆ มันบอกอะไรเราได้เยอะเลยนะครับ มันสะท้อนถึงแก่น หรืออาจจะเรียกว่าเป็นจุดประสงค์หลักตั้งแต่ตอนสร้างวัดเลยก็ว่าได้ คือตั้งใจให้เป็นสถานที่ที่แบบ ผู้คนจะได้เข้ามาปฏิบัติธรรม ค้นหาความสงบข้างใน แล้วก็พบกับความสุขที่เกิดจากการเข้าใจธรรมะนะครับ เป็นความสุขแท้ๆที่ไม่ใช่ความสุขแบบทางโลก
โหฟังดูมีความหมายลึกซึ้งจริง ๆ ค่ะ แล้วพอจะทราบที่มาที่ไปของวัดไหมคะ ข้อมูลที่เรามีเนี่ยบอกว่ายังไม่มีหลักฐานที่แบบชัดเจนมากๆ แต่ก็มีการสันนิษฐานกันว่าน่าจะสร้างในช่วงที่พุทธศาสนาในล้านนากำลังรุ่งเรืองมากๆ
ใช่ครับ การที่ไม่มีบันทึกแน่ชัดเนี่ยเป็นเรื่องที่ก็เจอบ่อยนะครับกับวัดเก่าๆ แต่ถ้าดูจากบริบทประวัติศาสตร์ล้านนา ตอนนั้นพุทธศาสนานี่เฟื่องฟูมากจริง ๆ แล้วก็ดูจากความหมายชื่อวัดด้วย ก็พอจะคาดการณ์ได้ว่าวัดนี้น่าจะเก่าแก่พอสมควร แล้วก็น่าจะเกิดขึ้นในยุคที่คนศรัทธากันมากๆอะครับ ต้องการที่ปฏิบัติธรรมจริงจัง
อืม ค่ะ นั่นก็นำมาสู่คำว่าวัดป่าที่อยู่ในชื่อเต็มๆเลยนะคะ คำนี้มันมีความหมายพิเศษยังไงคะ มันบอกอะไรเกี่ยวกับรากเดิมของวัดนี้ได้บ้าง
อ๋อคำว่าวัดป่านี่ อันนี้เป็นกุญแจสำคัญเลยครับ มันเชื่อมโยงโดยตรงเลยกับแนวปฏิบัติของพระสายวัดป่า หรือที่เราเรียกกันว่าพระป่า หรืออีกชื่อก็คือสายอรัญญวาสีนะครับ ท่านจะเน้นปฏิบัติกรรมฐานเป็นหลักเลย เน้นความเรียบง่าย สันโดษ อยู่ในที่สงบสงบห่างจากชุมชน เพื่อเป้าหมายสูงสุดคือความหลุดพ้น
อ๋อค่ะ
ดังนั้นเนี่ยในอดีตบริเวณที่ตั้งวัดก็น่าจะเป็นป่าจริง ๆ หรืออย่างน้อยที่สุดก็ต้องเป็นพื้นที่ที่สงัดมากๆครับ สภาพแวดล้อมแบบนี้มันสำคัญ เพราะว่ามันเอื้อต่อการฝึกจิตใจ ลดสิ่งรบกวนต่าง
แสดงว่าภาพในอดีตนี้คือพระท่านมุ่งปฏิบัติในป่าเลยนะคะ แต่จากข้อมูลที่เรามีตอนนี้ ดูเหมือนวัดจะเปลี่ยนไปพอสมควร มีบทบาทกับชุมชนมากขึ้นด้วย
ๆ ถูกต้องครับ อันนี้เป็นวิวัฒนาการที่น่าสนใจ จากจุดเริ่มต้นที่เป็นวัดป่าที่เน้นการปฏิบัติส่วนตัว หรือในหมู่พระสงฆ์พอเวลาผ่านไป ชุมชนขยายตัวเข้ามาเรื่อยๆ วัดก็ต้องปรับบทบาทตามไปด้วย กลายเป็นศูนย์กลางทางจิตใจของชาวบ้าน มีงานบุญมีพิธีกรรมต่างๆ
ค่ะ
มีการดูแลคนในชุมชน แล้วก็มีการบูรณะปฏิสังขรณ์พวก เสนาสนะ หรือว่าสิ่งก่อสร้างต่างๆ ในวัด ให้มันรองรับกิจกรรมได้มากขึ้น ทั้งของพระแล้วก็ของชาวบ้านด้วย
เป็นการปรับตัวที่สำคัญนะคะ
ใช่ครับ ปรับตัวแต่ก็ ก็พยายามรักษาแก่นเดิมเอาไว้ด้วย
ถ้าดูข้อมูลปัจจุบันนะคะ วัดป่าธรรมาภิรมย์ตอนนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูน เป็นวัดราชสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกาย
ครับ ธรรมยุทธ์นี่ก็จะเน้นเรื่องพระธรรมวินัยที่เคร่งครัดเป็นพิเศษนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีจุดเด่นที่คนพูดถึงกันเยอะมากๆก็คือ อุโบสถไม้สักทองทั้งหลัง สวยงามมากจริง ๆ ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะคะ ข้อมูลก็ยังบอกว่าบรรยากาศในวัดเนี่ยก็ยังเงียบสงบอยู่ เอ๊ะ มันไปด้วยกันได้ยังไงคะ ทั้งความงดงามโอ่อ่าของโบสถ์กับความสงบแบบวัดป่าเดิมอะ
ครับ อันนี้น่าสนใจมากเป็นประเด็นที่สะท้อนตัวตนของวัดนี้ได้ดีเลย คือการมีอุโบสถไม้สักทองเนี่ย มันก็แสดงถึงพลังศรัทธาของคนยุคหลังๆนะครับ แล้วมันก็กลายเป็นเหมือน สัญลักษณ์ที่ดึงดูดคนให้เข้ามาที่วัด
ค่ะ เป็นจุดเด่นเลย
ใช่ครับ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย การที่วัดยังรักษาบรรยากาศ ความสงบ ร่มรื่น ที่มันเหมาะกับการปฏิบัติธรรมเอาไว้ได้เนี่ย ก็อาจจะสะท้อนว่าทางวัดเองก็พยายามสร้างสมดุลอยู่
อ๋อ สมดุลระหว่าง
ครับ ระหว่างการปรับตัวให้เข้ากับยุคสมัย บทบาททางสังคมที่เพิ่มขึ้น กับการรักษาเจตนารมณ์เดิมของการเป็นวัดป่า แล้วก็สถานที่แห่งความยินดีในธรรมเอาไว้ ซึ่งอันนี้ก็เป็นความท้าทายนะครับ ที่วัดหลาย ๆ แห่งก็เจอเหมือนกัน
พอจะเห็นภาพชัดขึ้นมากเลยค่ะ สรุปจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันมานะคะ วัดป่าธรรมาภิรมย์ก็น่าจะเริ่มต้นในยุคล้านนา ชื่อก็สื่อถึงเป้าหมายทางธรรมที่ลึกซึ้ง มีรากฐานมาจากวัดป่าที่เน้นความสงบการปฏิบัติเข้มข้น
ครับ
แล้วก็ค่อยๆพัฒนาปรับบทบาทให้เข้ากับชุมชน จนมีจุดเด่นคืออุโบสถไม้สักทอง แต่ก็ยังคงรักษาความสงบที่เป็นหัวใจสำคัญไว้ได้
ใช่เลยครับ สรุปได้ดีมาก และจากทั้งหมดนี้เนี่ยมีประเด็นหนึ่งที่ ผมว่าน่าชวนคิดต่อนะครับ
ค่ะ ยังไงคะ
คือพอเรานึกถึงชื่อธรรมาภิรมย์ใช่ไหมครับ ความยินดีในธรรม แล้วก็นึกถึงจุดเริ่มต้นที่เป็นวัดป่าอันเงียบสงัด ลองจินตนาการดูสิครับว่า ประสบการณ์ในการแสวงหาความสงบหรือความสุขทางธรรมเนี่ย มันจะต่างกันไหม ระหว่างการปฏิบัติในป่าที่แบบห่างไกลผู้คนมาก ๆ ในอดีต กับการปฏิบัติในวัดปัจจุบันที่อยู่ท่ามกลางชุมชน มีสิ่งอำนวยความสะดวก มีโบสถ์สวยงามแบบนี้
โอ้โห เป็นคำถามที่น่าคิดตามจริง ๆ ค่ะ
ครับ ก็เป็นคำถามปลายเปิดทิ้งไว้ให้เราๆท่านๆ ลองไปขบคิดกันต่อได้ครับ